มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม คำนี้ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของดิฉัน คนไทยโชคดีเหลือเกินที่มีในหลวง แม้ว่าวันนี้พระองค์จะอยู่สูงสุดฟ้า แต่ที่สุดของพระราชาก็คือพ่อหลวงของแผ่นดิน
คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะ